ในประเทศไทยตาสว่างยังครับนี่ครับตาสว่างยังครับนี่นะครับนี่แหละนะครับเนี่ยเข้าใจง่ายไหมปู่บรรยายเข้าใจง่ายไหม นะครับบรรยายให้รู้ นะครับเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครก็แล้วแต่ที่ใช้กลยุทธ์นะครับคำพูดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของลุงพลเนี่ยนะครับที่จะทำให้เขาเสื่อมเสียเนี่ยให้ท่านกลับไปคิดใหม่ นี่ครับนี่ท่านมีวัยวุฒิในการพูดใช่ท่านพูดไปเรื่อยแต่ท่านขาดการไตร่ตรองต้องระวังด้วย นะครับเป็นห่วง นะครับแล้วก็ลุงพลกับ นะครับป้าแตนเนี่ยได้ประกาศมาแน่ชัดแล้วไม่อนุญาต นะครับให้การแสดง นะครับหรือรูปภาพของตัวเองเนี่ย นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับอันนั้นถูกต้องนะครับถ้าแกไม่อนุญาตก็ระวังกันนิดนึงนะครับถ้าพูดในสิ่งที่ดีไม่เป็นไรนะครับสามารถที่จะสู้ในชั้นศาลได้แต่ถ้าพูดไปในสิ่งที่ไม่ดี หมิ่นประมาทครับนะครับพรบคอมพิวเตอร์ครับสองอย่างเขาประกาศออกมาหน้าเฟซแล้วชัดเจนแล้วนะครับเขาไม่อนุญาตให้นำการแสดงของเขาชีวิตประจำวันของเขารูปถ่ายของเขานะครับไปลงในช่อง YouTube หรือสื่อต่างๆนะครับเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะครับนั่นผิดกฎหมายนะครับเขาเตือนมาแล้วนะครับก็ต้องฟังกันหน่อยเนาะนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านทำอะไรก็เกรงใจแกหน่อยนะครับเหมือนกับเราแหละเนาะ ถ้ามีใครมาลุกล้ำบ้านเราเราก็ไม่ชอบเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็อยากจะนะครับบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้ว่าไม่ชอบนะครับให้ท่านกดไว้กดอารมณ์ตั้งความระลึกรู้ไว้ในตัวเองรู้สึกไม่ชอบกัดฟันไว้ กดไว้ แล้วหายใจเข้าพูด หายใจออกโท พูดนี่ฮะการกำกับนะครับธาตุไฟที่มันจะกำลังจะพุ่ง หายใจเข้าออกพูดหายใจออกโท นะ เข้าใจไหมเวลามันจะมือจะได้ไม่ลั่นไงเมื่ออารมณ์หายใจมันดีแล้วเนี่ยมือมันจะไม่ลั่น นะครับเวลาเรากดใครเรามือลั่นปุ๊บเดือดร้อนเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับเนี่ยเราต้องระงับอารมณ์ของตัวเองถ้าเราสามารถระงับอารมณ์ของตัวเองได้เราก็สามารถระงับอารมณ์ของผู้อื่นได้เช่นเดียวกันครับ <laughs> ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกไงครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยอยู่สาย dark สาย dark คือแบบอารมณ์แบบโชว์แบบอารมณ์หัวร้อนนะครับอะไรนิดนึงไม่ได้นะครับกูไม่กลัวใครนะครับเมื่อก่อนผมเป็นแบบนั้นแหละนะครับสังคมไทยก็เลยเข้าใจผมผิดนะครับคิดว่าผมเป็นกุ้ยบ้างเห็นลายสักเต็มตัวบ้างใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ย <laughs> นะครับเข้าใจผมผิดนะครับเนี่ยนึกว่าผมแบบเป็นอันธพาลเป็นนะครับกุ้ยข้างถนนนะครับเป็นขี้คุกขี้ยาขี้ตารางอะไรต่างๆจึงทำให้คนไปคอมเมนต์นะครับพวกไอ้พวกที่ไม่ชอบผมก็ไปคอมเมนต์นะโอ้ไอ้ขี้ยาไอ้ขี้คุกนะครับเรียบร้อยนะครับเกม เข้มนะครับที่ผมแจ้งความฟ้องไป100 กว่าคดีก็จบสิ้นไปประมาณ10 กว่าคนแล้วนะครับนะครับภายในปีเดียวนะครับก็เรียกมาคุยแหละครับปรับทัศนะนะครับก็เรียกมาคุยก็ถามกันด้วยเหตุผลแหละนะครับว่าทำไมถึงคอมเมนต์แบบนั้นนะครับผมไม่เคยรู้จักคุณนะพ่อแม่คุณตระกูลคุณรากเหง้าคุณผมก็ไม่เคยไปยุ่งนะครับเนี่ยไม่เคยไปก้าวก่ายนะครับแต่คุณมาทำไมถึงมาดูถูกผมอย่างนั้นล่ะคุณรู้เหรอนะครับนี่นะครับนี่ก็คุยกันแหละนะ ก็บอกกันโอเคนะถ้าคุณคิดว่าคุณสำนึกแล้วโอเคผมก็ถอนฟ้องนะนิสัยปู่มหามุนีปู่เป็นครูอย่างเต็มภูมิ นะครับเนี่ยไม่ใช่ครูเห็นแก่ได้นะครับเนี่ยไม่ใช่นะครับเรารู้จักรักสามัคคีให้อภัยนะครับเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่านะครับแจ้งความ100 กว่าคนกูจะต้องแบบเอาเรื่องให้100 กว่าคนกูจะต้องนะครับเอาให้มันมอดไหม้นะครับเอาให้มันจมธรณีไม่ใช่นะครับวิสัยของครูไม่มีมีแต่อภัย นะครับอภัยอย่างเดียว นะครับนี่คือครู นะครับ แต่ใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นครูเป็นมนุษย์ธรรมดาถ้าไม่รู้จักให้อภัยเพื่อนมนุษย์คนคนนั้นไม่ใช่มนุษย์นะครับเนี่ยนะครับคนคนนั้นไม่ใช่มนุษย์จำคำผมไว้เลยนะครับเพราะคนที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเขามีศีลห้ามีธาตุทั้งสี่นะครับมีวิสัยนะครับเนี่ยของความเป็นมนุษย์นะครับเขาทำอะไรเขาคิด นะครับถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับสวัสดีครับคุณกิมอ๋อย เพราะฉะนั้นนะครับในเฟซผมเนี่ยผมจะเตือนจิตเตือนใจตัวเองเสมอว่าใครว่าผมใครด่าผมผมจะไม่ตอบโต้เลยนะครับไม่เอาเลยนะครับไม่ตอบโต้นะครับถ้าตอบโต้เท่ากับเราเอาน้ำมันนะครับไปใส่ไว้ในกองไฟนะครับแทนที่จะเอาน้ำดับนะครับเราก็เอาน้ำมันไปใส่อีกมันก็จะลุกขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่าง นะครับมันสามารถทำให้พี่น้องประชาชนในโลกออนไลน์ว่าโลกออนไลน์เป็นสถานที่ศึกษา เรื่องเกี่ยวกับอุปนิสัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับนะครับความรู้ในสังคมนะครับทั่วไป นะครับแต่อย่าไปอินกับมันนะครับเพราะบางเรื่องส่วนใหญ่แล้วในโลกออนไลน์นะครับหาเรื่องจริงนะครับน้อยมาก นะครับเนี่ยต่างมากเพราะไอ้เรื่องจริงๆคนไม่แชร์ จำผมไว้นะเรื่องจริงๆคนไม่แชร์เรื่องดีๆที่ทำให้สังคมน่าอยู่ไม่แชร์ นะครับจะแชร์ไอ้เวลาที่เขาด่ากันเนี่ยกลับไปกลับมาสนั่นหวั่นไหวนะครับคนนั้นจะฟ้องกันคนนี้จะแบบนี้คือนี่สังคมไทยเราชอบแบบนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าที่บ้านไม่มี นี่คือความจริงฮะที่บ้านไม่มีนะที่บ้านเป็นมีแต่คนเรียบร้อยมีแต่นะครับเพื่อนบ้านที่ดีนะครับต่อกันทะเลาะกันนิดหน่อยก็กดกันนิดเดียวก็หายนะครับเนี่ยแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับมันเป็นมหากาพย์นะครับสามารถที่จะนะครับปลุกอารมณ์คนก็ได้นะครับโลก Facebook ปลุกอารมณ์คนได้ดีมากเลยนะครับในด้านคำพูดนะครับปลุกอารมณ์ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะครับในโลก Facebook นะครับนี่ปู่โมโหมากเลยเนี่ย นะครับปู่โมโหสุดๆเลยเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับน้องโมโหมาก โมโหมาก นะครับ โมโหสุดๆเลย นี่โมโหมากเลยนะนี่คืออารมณ์โมโหสุดแล้วนะนี่สุดแล้วนะคือแบบนะครับจะเรียกว่าแบบสุดแบบไงนะครับแบบเต็มระบบอ่ะ นะครับแต่ผมก็ยังเฉยๆอยู่นะนะครับยังธรรมดาอยู่เหมือนกับอะไรนะทะแนะ ผมก็โมโหนะครับจะเตะหน้าผมอ่ะนะครับผมก็โมโหสุดๆเลยนะครับแต่ก็แค่นั้นแหละนะครับโมโหไปได้อะไร นี่ครับมีประโยชน์อะไรนะครับสร้างประโยชน์อะไรยังประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเรายังประโยชน์อะไรให้กับสังคม นะครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับ Good morning นะครับนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นความโกรธไม่ได้ยังนะครับให้สังคมน่าอยู่ความโกรธไม่ได้ยังนะครับให้ชีวิตนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองความโกรธไม่มีสิ่งใดนะครับที่จะทำให้ดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นฆ่าความโกรธเสียนะครับพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าการฆ่าความโกรธได้ถือว่าเป็นยอดคนที่สุดในโลกนะครับ ทำไมท่านถึงพูดได้ก็ท่านตัดได้แล้วไง นะครับแต่พวกมนุษย์อย่างพวกเราตัดได้ไหมนะครับ ตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันลดเบาๆลงหน่อย ทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่ากิเลสมันไม่มีวันหมดหรอกแต่ให้ลดมันหน่อยขัดเกลามันหน่อยความโกรธนะครับความโทสะโมหะโลภะนะลดมันลงหน่อย นะครับอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้นี่อยากได้นั่นนะลดมันลงหน่อยความอยากอะนะครับในสายการประพฤติปฏิบัติเขาเรียกว่าความอยากเป็นเครื่องขวางกั้นทุกสิ่งอย่างนะครับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะหวังวิมุตติก็ไม่ได้ถ้ามีความอยากนะหวังอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ทองคำอยากมีเงินเก็บเป็นล้านความอยากมันก็มาขวางหน้าจึงทำให้ทำผิดทำได้ทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นฆ่าความอยากเสีย นะครับเธอถึงจะได้สิ่งนั้น เห็นไหม ตราบใดยังมีความอยากความอยากเป็นเครื่องขวางกั้นนะครับในทุกๆสิ่ง วันหนึ่งถ้าเธอไม่อยากได้อะไรเลยบนโลกใบนี้เธออยากจะอยู่เฉยๆอยากจะนะครับ ได้นะครับ ครับ ครับผมครับแม่แต่นะครับขอบคุณมากครับนะครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยถ้าสังคมไทยฆ่าความอยากทุกวันนี้มันทะเลาะกันเพราะอะไรความอยากนะครับความอยาก นะครับทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะคำว่าเหตุผลนะครับมันมีไม่กี่ประเด็นหรอกสังคมไทยทุกวันนี้ทะเลาะกันเพราะเรื่องอะไรความอยาก นะครับนี่นะครับเนี่ยอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีนั่นอยากมีนี่นะครับสังคมไทยทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะเหตุผลมึงมีเหตุผลกูมีเหตุผลมึงมีเหตุผลกูมีเหตุผลแค่นั้นแหละเหตุผลกับเหตุผล มันก็เลยมาทะเลาะกัน ถูกไหม นี่คือสัจธรรมความจริง ที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นะครับเหตุผลไงนะครับคุณมีเหตุผลคุณมีเหตุผลทุกคนก็มีเหตุผล นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลมันจึงทำให้คนไทยแตกแยก แต่ถ้าคนไทยสามารถทำความคิดเห็นนั้นให้ตรงนะครับพระพุทธเจ้าท่านสอนเลยว่าจงทำความคิดเห็นให้ตรง คำว่าความคิดเห็นให้ตรงคือความคิดเห็นของเราตรงไปในหมู่ชนหมู่มากอย่าไปสนชนกลุ่มน้อย นะครับเราจะต้องทำความนะครับคิดเห็นตรงให้อยู่ในกลุ่มของคนหมู่มากถ้าชุมชนกลุ่มน้อยอย่าไปสนใจนะครับมันก็เป็นแค่เพียงแบบเขาเรียกว่าก้อนเนื้อร้ายก้อนเนื้อเสียเท่านั้นเองนะครับ ครับผม นะครับอ๋อมันไล่ด่าทุกวันอ๋อครับผมธรรมดาครับน้องกำลังฝึกอะนะครับน้องบูมกำลังฝึก